ก็สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกๆคนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของงวดวันที่1มีนาเนาะแอดก็จะลง3ตัวตรงโต๊ดเป็นหลักไว้ก่อนเลย ก็เพื่อนๆคนไหนได้ดูแอดมาตั้งแต่ต้นก็จะรู้นะคะว่าแอดให้มาทั้งหมด5 6 งวด เดี๋ยวนะเดี๋ยวดูก่อนรู้สึกจะ6งวด 1 2 6 งวดค่ะก็แตก3ตัวบนไป2งวดนะคะ3ตัวตรงนะคะ แล้วคนนั้นก็เข้าทุกงวดเว้นไปงวดหนึ่งคือออกเป็นเลขเบิ้ลนะคะ งวดที่ออก411นะคะแอดก็ให้ จับคู่ให้914 714 814อะไรเงี้ย มันเป็นเลขเบิ้ลเพราะแอดก็ไม่จับเลขเบิ้ลเนาะ อันนี้ก็ให้ดูนะคะสถิติเดี๋ยวแอดจะไม่แอดเปิดเฟซนะคะ เฟซแอดก็ คือจะลงข้อมูลเก่าเนี่ยไว้ในเฟซเลยเดี๋ยวจะถ่ายเป็น รูปไว้เลยเพื่อนๆคนไหนอยากดูข้อมูลก็ อันนี้เฟซแอดนะคะ ก็เป็นรูปเหมือนกันเลยค่ะกับ รูปของไอ้โปรไฟล์ใน YouTube นะคะ ก็ รวมทรัพย์เป็นสุขนะคะเฟซแอดชื่อรวมทรัพย์เป็นสุขก็เพื่อนๆก็ เข้าไปกดติดตามดูข้อมูลบางทีแอดอาจจะไปไม่มีเวลามาอัดวิดีโอก็อาจจะลงข้อมูลที่น่าสนใจไว้ ในเฟซนะคะเพื่อนๆก็เข้าไปกดดูเอาเผื่อมีคู่ทางคู่ท้ายคู่อะไร คู่โต๊ดดีๆหรือจะลงก่อนหวยออกวันหนึ่งก่อนหวยออก 3-4 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยแอดได้เลขเด่นๆมาแอดจะไปวางในเฟซนะคะเพราะอัดวิดีโอมันจะใช้เวลาเนาะ เพื่อนๆก็ลองเข้าไปเปิด ดูในเฟซนะคะงวดนี้ก็จะลงเป็นงวดแรกในเฟซนะคะแต่ว่าข้อมูลเก่าที่ว่า3ตัว เนี่ยเดี๋ยวแอดจะลงไว้เป็นชุดเผื่อเพื่อนๆจะเก็บข้อมูลไว้ไปเทียบดูเนาะ ก็วันนี้แอดก็จะมาลง3ตัวเต็งโต๊ะให้ก่อนนะคะ เนาะ ก็ เดี๋ยวนะคะ เอานี้ออกก่อนเนาะก็นี่คือกฎของ YouTube นะคะก็ลงไว้ วันนี้แอดก็เขียนงวดมาให้เลยเนาะ เพื่อนๆคงเห็นชัดนะคะเพราะว่าแอดก็ ทำดี ก็ คิดว่าคงจะเห็นชัดนะคะ แอดก็จะเขียนตัวใหญ่อะเนาะใช้เมจิกใหญ่เขียนให้เลยแล้วกัน เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆดูไม่ดูแล้วไม่ชัดหรืออะไรก็เข้าไปดูในเฟซนะคะแอดจะไปลงให้หน้าเฟซ แต่ว่าก็ YouTube แอดก็จะลงทุกงวดเลยค่ะ หน้าเฟซก็จะลง นะคะ ก็แอดก็เขียนแล้วเนาะงวดวันที่1 มีนา อันนี้ชื่อเฟซนะคะรวมทรัพย์เป็นสุขเนี่ยเพื่อนๆก็ลองไป กดหาดูเนาะ วันนี้แอดก็จะมาลงให้นะคะ3ตัวเต็งโต๊ด ตรงโต๊ดนะคะ ก็จะมี เดี๋ยวนะคะแอดก็ต้องมาวางใกล้ๆเดี๋ยวแอดก็จะงงๆเนาะ เห็นเนาะ0 4 8 5 2 9 0 8 1 2 8 5 2 8 9 2 8 1เห็นชัดกันไหมคะ281เดี๋ยวแอดจะ เอาไปลงในเฟซอีกทีเนาะ1 8 7 1 8 7แล้วก็มา5 2 1 2 1 7 2 7 5 6 3 1 1 8 4 6 8 1 0 8 9 2 3 9 2 8 3 1 8 9 4 8 7 1เอา1 4 8ไปแล้ว เดี๋ยวนะคะเดี๋ยว138ค่ะ138 138นะคะ ต่อมาก็ 4 2 5ค่ะ 2 3 7แล้วก็ 9 2 0 0 8 2 2 1 9อันนี้คือ จาก44สำนักนะคะ ดับ มีที่ไม่ติดดับแค่2ชุดแล้วก็มีติดแอดจะเอาแค่ติดดับ1กับติดดับ2มาวางนะคะเพราะว่า ถ้า3จะไม่เอาเข้ามาแล้วเพราะว่าถือว่ามันจะเยอะเกินไปเนาะ จาก ตัดดับเดี๋ยวแอดจะเขียนนะคะ จาก ตัด เลขดับ44สำนักค่ะ เหลือเด่น เหลือเด่น 1 1 2 3 4 5 6เดี๋ยวนะคะขีดเดี๋ยวจะไปแตะค่ะ1 2 3 4 5 6 7 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24เหลือ24ชุดนะคะ เด่นสุด24ชุด24ชุดนี่คือเด่นสุดนะคะแต่มันก็จะมีที่ติดดับ2สำนักอะยังเหลืออีกนะแต่แอดเนี่ยคิดว่าอีเนี้ยหน้ามันและแอดแต่แอดก็จะเขียนให้นะคะที่เหลืออยู่ อันนี้มันติดตัวเด่นแอดเอาเด่นมาตัดอีกทีเนาะ อันนี้ต้องอธิบายเดี๋ยวเพื่อนๆจะงงว่าทำไมมันเยอะ คือถ้าทุนน้อยอะซื้อแค่24ชุดเนี่ยนะคะแต่ถ้าทุนเยอะก็ซื้อกันทุนไว้เนาะเดี๋ยวแอดจะเขียนชุดที่ไม่ได้ติดคู่โต๊ดเด่นนะคะคู่โต๊ดเด่นเพราะแอดจะใช้คู่โต๊ดเด่นก็จะมี เพื่อนๆคงเห็นเนาะเดี๋ยวแอดจะไปลงในเฟซต่อนะคะว่าเขียนแบบนั่นเลยก็จะมี ที่ไม่ติดคู่เด่นก็มี419เดี๋ยวแอดจะเขียนว่ากันเนาะตรงเนี้ยกันทุนแล้วกัน ก็มี419 349 348 948แต่เลขก็สวยนะคะ047 015 045เผื่อเพื่อนๆมีเลขเด่นจะมาตัดเอาเนาะ049 249 741นี่ออกไปงวดที่แล้วนะคะแต่ก็มันก็ติดดับแค่2สำนักเองจาก44สำนักอะแอดก็กลัวๆเหมือนกันเนาะมันเคยออกเลขอันเก่า347ค่ะ095มันหลายตัวเห็นไหมแอดเลยต้องเอาตัวเด่นมาตัดให้513อันนี้แอดลงให้นะคะเผื่อเพื่อนๆมีเลข เด่นจะมาตัด517แล้วก็017แล้วก็แค่นี้แหละค่ะ อันนี้คือติดจาก44สำนักนะคะ44สำนัก อันนี้ติดดับ2ติดดับ2สำนัก อันนี้มีติดไม่ติดดับเลยกับติดดับ1สำนักและ2สำนักแต่ว่ามันติดตัวเด่นอันนี้คู่โต๊ดไม่มีคู่โต๊ดเด่นชนก็เลย ไม่อยากจะเอามาจับให้เนาะแต่ว่าจะลงให้ก็บอกเพื่อนๆไว้เนาะว่าเนี่ย เพื่อนๆก็ ถ้าดูผลงานแอดมา4-5 งวดเนี่ยก็ให้เพื่อนๆดูเลยว่ามันเข้าจริงค่ะเพราะว่า เราตัดเนี่ย เอาสำนักดังๆมาตัดทั้งนั้นเลยนะคะแต่ไม่สามารถที่จะมาเขียนลงได้ว่าโอ้ยสำนักอะไรบ้าง ทำไมมันเยอะจังเลย เอาชัวร์ๆมาเลยนะคะ44สำนักเนี่ยมาตัดดับให้เลยนะ เลขหน้ามามากเลยอ่ะแอดให้เลย 80% แอดก็จะบอกประมาณ 80% ถ้าไม่ออกเบิ้ลออกหามนะคะ อยู่ในนี้นะคะ ข้อหลุดยาก เพื่อนๆเก่งคนไหนก็เอาเลขเด่นมาตัดเอาเนาะเดี๋ยวแอดจะไปลงหน้าเฟซให้เพื่อนๆก็ ไปกดติดตามดูในเฟซนะคะ ดูแบบ อันนี้อธิบายให้ฟังค่ะ จะได้ฟังว่าแอดอธิบายว่าอย่างไรเนาะแต่ว่าถ้าเกิดหน้าเฟซใน อันนี้เฟซนะคะเฟซของแอด เห็นชัดๆเลยเนาะ รวมทรัพย์เป็นสุขเนี่ยนะคะ งวดนี้จะเป็นงวดแรกนะคะจะลงหน้าเฟซเลยแล้วเดี๋ยวจะเอาข้อมูลเก่าๆที่เลขเข้านะคะเอาไปลงไว้ให้ในหน้าเฟซ วันนี้ก็ลง3ตัว3ตัวโต๊ด ให้นะคะตรงโต๊ดค่ะ ให้เพื่อนๆไปก่อนเนาะเดี๋ยว2ตัวบนแอดจะลงตามมาก็สวัสดี FC ทุกๆคนนะคะขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามากดดูแล้วช่วยกดติดตามแอดด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยขอบคุณค่ะ